อะไรเอ่ย ติดตามจ้า นี่คือเจ้าเมล็ดบอนดำกระดูกชมพูที่มาดามเคยเพาะไว้เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2564 เพื่อนๆจำได้ไหมคะ 1 ตุลาพฤศจิกาธันวา เพิ่งได้ 2 เดือนนะคะ 2 เดือนกับกี่วันเอ่ย วันนี้วันที่ 15 2 เดือนกับ 14 วัน 2 เดือนครึ่ง น้องโตแล้ว น้องโตแล้ว ทั้งหมดที่มาดามเอามาแบ่งมาใส่ตรงนี้นะคะ มันมีอยู่ทั้งหมด 40 เม็ด มาดามเอาใส่ตรงนี้ไว้ 39 เม็ด ตอนนี้นับต้นแล้วได้อยู่ประมาณ 38 หายไป 1 ต้น โอเค อ้าว ไม่น่าจะหาย ไม่น่าจะหาย ยังอยู่ ยังอยู่นะคะ 39 ต้นครบเลยค่ะเพื่อนๆคะ เนี่ยเดี๋ยวมาดามจะต้องเอามา เปลี่ยนใส่กระถางแยกแล้วล่ะ แต่ว่าให้เขาอยู่รวมกันไปก่อนดีกว่าเนาะ